คุณอาจจะเป็นคนหนึ่งค่ะที่มีผลงานยอดเยี่ยมมากเลย แต่ว่าคนรอบข้างนั้นไม่เคยเห็นผลงานคุณเลยค่ะ อาจจะเป็นเพราะว่าคุณไม่สามารถแปลงสิ่งที่อยู่ในหัวของคุณออกมาสื่อสารกับคนภายนอกได้ค่ะ หลายท่านอาจเคยคิดว่าการพูดได้นั้นเป็นสิ่งที่ง่าย ๆ ค่ะ แต่คุณรู้หรือไม่คะว่าการพูดได้กับพูดเป็นนั้นแตกต่างกันค่ะ คุณเคยเจอปัญหาเหล่านี้ไหมคะว่าเวลาที่เราต้องไปเข้าสังคมใหม่ ๆ ค่ะ แต่เราไม่กล้าที่จะพูดกับคนแปลกหน้า หรือว่าบางครั้งค่ะ เราจะสื่อสารกับคนในองค์กร หรือแม้กระทั่งลูกค้าของเราก็ตามค่ะ แต่เราก็ไม่รู้จะใช้คำพูดยังไง ให้เขาเข้าใจในสิ่งที่เรากำลังจะอธิบายค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันซันนี่อรพินท์ ธีระตระกูลชัยค่ะ วิทยากรด้าน Energize จะมาช่วยให้คุณสามารถมีพลังจากคำพูด และทำให้คุณพูดเป็นค่ะ หลักสูตร Energized Speaking Skill หรือเปลี่ยนคนธรรมดาให้ก้าวหน้าด้วยทักษะการพูดค่ะ จะช่วยให้ทุกท่านค่ะ สามารถเป็นคนที่พูดเป็น และได้ผลลัพธ์ในสิ่งที่คุณพูดค่ะ นอกจากนี้คุณยังกล้าพูดกับคนที่แปลกหน้า และคุณจะมีเสน่ห์จากคำพูดค่ะ หลักสูตรนี้นะคะ คุณจะสามารถร้อยเรียงเรื่องราวค่ะ ในสิ่งที่คุณอยู่ในหัว แต่คุณจะทำยังไงให้คนตรงหน้าหรือคนที่อยู่รอบข้างคุณนั้น เข้าใจในสิ่งที่คุณอยากจะสื่อสารค่ะ และคุณจะมีความกล้ามากขึ้น ในการที่จะคุยกับคนที่คุณไม่รู้จักมาก่อนค่ะ นอกจากนี้นะคะ คุณยังสามารถเรียนรู้หลักการพูดพื้นฐานค่ะ การใช้น้ำเสียงแต่ละแบบก็จะแตกต่างกัน หรือแม้กระทั่งการใช้ท่าทางต่างๆ ค่ะ มันจะช่วยส่งเสริมพลังในการพูดของคุณอย่างไรได้บ้างค่ะ หรือแม้แต่คนที่อายุสูงกว่า หรือคนที่อายุน้อยกว่าค่ะ คุณก็ยังจะต้องมีวิธีในการสื่อสารที่แตกต่างกัน ในหลักสูตรนี้ค่ะ เราจะมีกิจกรรมให้คุณได้ฝึกการพูดจริง ๆ ค่ะ คุณจะไม่ได้เรียนแต่ทฤษฎี แต่คุณจะสามารถฝึกปฏิบัติในคลาสได้เลย จะช่วยให้คุณมีความมั่นใจจากภายในสู่ภายนอกค่ะ เวลาที่คุณต้องสื่อสารกับใครค่ะ คุณจะมั่นใจในสิ่งที่คุณกำลังสื่อสารไปนั่นเองค่ะ หากคุณสนใจหลักสูตรนี้นะคะ ทางเรามีทั้งในรูปแบบออนไลน์และออฟไลน์ค่ะ สามารถติดต่อได้ที่ Learning Hub Thailand ค่ะ